ปลุกชีพ ก็อตซิลล่าขึ้นมาอีกครั้งในรูปแบบของไฟฟ้า กับการมาของ Nissan Skyline GTR R32 EV EP นี้นะครับก็จะมาอัปเดตอีกหนึ่งโปรเจกต์ยานยนต์ไฟฟ้าจากค่าย Nissan นะครับ ซึ่งก็ถือว่าหลังจากที่มีการพัฒนามากว่า 2 ปี ในที่สุดนะครับทาง Nissan ก็ได้ปลุกชีพ Nissan Skyline GTR R32 ในรูปแบบของขุมพลังไฟฟ้า
ผมจะเอารถ GTR
พ่อจะซื้อเบนซ์ให้แกนะ
เขาจะเอา GTR
แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วย
อิดจะเอา GTR
แต่เมื่อคืนน่ะแกเกือบตายไปทีหนึ่งแล้วนะ
มันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกถ้าอิดได้ขับ GTR
ซึ่งถึงแม้รูปลักษณ์ภายนอกจะดูเหมือนเดิมทุกจุด แต่ได้มีการถอดเครื่องยนต์ RB26 DETT พร้อมระบบส่งกำลังออกไปและแทนที่ด้วยขุมพลัง twin motor electric ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่สร้างพละกำลังได้ถึง 430 แรงม้า แรงบิด 680 นิวตันเมตร นอกจากนี้นะครับยังมีการนำเบาะหลังออก เพื่อใส่แบตเตอรี่ความจุ 62 กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้ Nissan Skyline GTR R32 EV รุ่นนี้นะครับ น้ำหนักเพิ่มขึ้นจากการเป็นรถยนต์สันดาปถึง 370 กิโลกรัม โดยน้ำหนักรวมของเวอร์ชัน EV นะครับอยู่ที่ 1,800 กิโลกรัม และด้วยน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับ จึงได้มีการอัปเกรดช่วงล่างเป็น Öhlins เพื่อรองรับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้น ส่วนล้ออลลอยนะครับก็จะให้มาที่ขนาด 18 นิ้ว จับคู่กับยาง 24540 R18 พร้อมเบรก Brembo ที่ใช้กับ Nissan Skyline GTR R35 และถึงจะมีการถอดเกียร์ออกนะครับ ทาง Nissan ยังใส่ Paddle Shift เข้าไป เพื่อสร้าง feeling ในการขับขี่ให้ใกล้เคียงกับ Godzilla รูปแบบเดิม สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน Leap Nismo RC02 และนี่นะครับก็เป็นเสียงจากขุมพลังไฟฟ้าของ Godzilla EV หรือว่า Nissan Skyline GTR R32 ในเวอร์ชัน EV นะครับ การปลุกชีพรถยนต์ระดับตำนานด้วยขุมพลัง EV แบบนี้นะครับ ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ ซึ่งตอนนี้นะครับทาง Nissan ก็ได้มีการโชว์ตัว Nissan Skyline GTR R32 EV ในงานโตเกียวออโต้ซาลอน และการปลุกชีพรถระดับตำนานให้กลับมาใหม่ในรูปแบบของขุมพลังไฟฟ้า ก็ไม่ได้มีแต่ Nissan Skyline GTR R32 EV รุ่นเดียวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนนำ Ford Mustang Muscle Car ระดับตำนานของชาวอเมริกันกลับมาปลุกชีพอีกครั้งโดยใส่ขุมพลังไฟฟ้า โดยเป็น Ford Mustang ปี 1967 และหลังจากที่มีการใส่ขุมพลังไฟฟ้าแทนแล้วนะครับ Ford Mustang รุ่นนี้สามารถรีดพละกำลังได้ถึง 544 แรงม้า แรงบิดสูงสุดถึง 1,200 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 4 วินาที โดยติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดความจุ 64 กิโลวัตต์ชั่วโมง วิ่งได้ไกล 321 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีการจำหน่ายจริงในราคาเริ่มต้นที่ 300,000 ปอนด์หรือราวๆ 11.7 ล้านบาท จากสำนักแต่งชาร์ค car ส่วนในประเทศไทยนะครับ ก็มีหลายๆ คนทำการดัดแปลงรถยนต์สันดาปเป็นรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นเหมือนกัน อย่างรุ่นที่เป็นระดับตำนานนะครับ นั่นก็คือ Mercedes-Benz SLC 450 ในรหัส C107 ซึ่งการดัดแปลงรถยนต์สันดาปให้กลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ก็ต้องทำให้ถูกกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบวงจร และมีการตรวจเช็คและยืนยันโดยวิศวกร ซึ่งคันนี้นะครับก็เป็นของคุณนพฤทธิ์โดยการดัดแปลงรถยนต์สันดาปให้กลายเป็นรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นนี้นะครับ ทางเจ้าของรถได้เผยว่าเป็นการลองผิดลองถูกเท่านั้น และไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงิน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด โลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมว่าวันนี้ ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed where I come from, NEOTECH_THAILAND.